ต้องยาดูอุปกรณ์ครับมันนี้ก็อยู่
จ้ากับพ่อจอย
แอครับ
มาจะหามือเด้
อาหารเจครับวันนี้ครับ
ไม่มีเนื้อสัตว์นะอยู่ข้างบนนี้จะไม่กินเนื้อสัตว์
นะครับคุณครับ
จะกินอาหารเจนะครับ
ไปกันครับ โอเคครับ
ข้างบนนี้นะดูมันเป็น
อันนี้พระ
หินขนาดใหญ่
ทานอาหารครับ
เข้าอิ่มแล้วแล้วไปบุญเด้อเฮาเอา
เป็นโขดหินขนาดใหญ่
นี่ครับ
เอาอัน เอาขันนั้น
เห็นที่ครับ
คารวะสมมาไปทางบุญ
มีภาระครับพระ
ที่ เสือเคยเห็นเหมือนกัน
เขามาปุ๊บ
ลุงพล
ปั๊บ
ใส่เนาะที่
เก่งนะเด็กน้อย
นะครับ
นอกก็มันเป็นผู้ใหญ่อีกค่ะ
เออแล้วก็เอามาตอนนั้นนะแต่ว่าเฮาสิได้ไป
ปกติที่วัด
คารวะสมมา
ข้างบนนี้จะไม่มี
จะ
จะบุญ
พระสงฆ์จำศีล
มีถ้ำครับ
จะมาพระใหญ่บุญ
จะมี
เพราะว่า
เออไป
อานิอาลีพระขึ้นมาครับ
น้ำซะก่อนนะบุญ
เลือกเอาอาหาร
ที่จำวัดอยู่ข้างล่างนะแล้วก็วัดถ้ำ
ที่พว กอับผักครับมี อาหารเจครับ นะครับ
เคยกิน
ครับ
ช่วงนี้อะไรอยู่เนาะ
มันเจ็บโอ้ย แมน ผมจักใกล้ที่ตายต้องได้กิน
อร่อยหวาน
แสดงว่ามันเจ็บ
เจครับมันเป็นเจครับมันมีครับ อะไรครับ
บ้านเรามี
ลงไหน
ได้แค่หมื่นเดียวที่นี่ได้สอง
ไม่ยังมันนี่บอก
ไอ้จักเดียน
ไลฟ์สดบนที่ ไม่ได้แล้ว
คนย้อนหลังเบิ่งหลาย
ไม่มีสัญญาณ
ครับ
20 คน
ครับ สั่ง
ไม่ผ่าน
อันนั้นฮะ ฮะ
อันที่คุณได้หลาย
ครับ ที่อยู่อานิต พระ ถึงนั้นนะครับ
โอ้หลายแต่ หลาย
เอครับ พระยัง ทาน ครับ
ผมมี
เจครับ
บ้าเปล่า
นะครับ
ทานเลยเนาะ
เอครับ
ลงคลิปลงปุ๊บเดียวคนดูเป็น
ครับ
อะไร
มีคนก็รับทานข้าวครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งให้เนี่ยที่
นะครับ
ตกป่ามันดี
เห็นครับ
ไม่ได้
ท่านครับ ทำบุญครับตอนนี้ครับ เห็นหกค่ำครับเห็นห้าค่ำเห็นหกครับ นี่ครับ
หัวลาก ใช่กด
ไปครับ
เราจะไม่ขึ้นมาตามลำพังนะคะ
กดกดกด
ของ
ส่งบน
ต้องตรวจสอบเรื่องพี่ช่วย
พูดนะครับ
ก็เอามาตรงนี้ก็ได้หรอนกเอามา
ยกไปให้ไม่ออก
นี่ยกตัวนี้
เฮ็ดเลย
เอานกลงไปเนี่ย
นี่
เอาได้กินของหวานกับเขา
โอ้ครับ
แกงเฮ็ด
เอา
จานนี้มันมาได้กินแกงเห็ดเพาะได้ยัง
กินเขาแล้วมือนะ
เป็นที่ยังไม่ออก
ยากแต่ว่า เขาก็ของหวาน
ไหม มะม่วง
โลละ600
600
นี่แป้ไอ้แป้เขาร่องมือ
เข้าใจ
นี่คือพระเจ้านี่
นกอันนี้ไป
เขาว่ามาเฮ็ดตัวนี้เจ้าเบิ่งเอาแข่งกัน
เอาแกงเห็ดเลยเอาให้พระเจ้านะ
มันที่บุราทั้ง
แล้วก็ชุดนี้นะครับท่านครับ